มึงต้องเอามา convert ก่อนด้วย
ใช่ ปกติแล้วเขาไม่ทำอย่างนี้เขาทำแบบบาลงปองแตงนะ
เออ
แต่มึงไม่ต้องห่วงตอนนี้กูกำลังแวนอยู่
สวัสดี
รอบนี้ไม่หยุดไอ้เหี้ยรอบนี้ร้องไปเลยอ่ะ
มันเปลี่ยนได้เรื่อยๆเนาะ
โถ่ไอ้เหี้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย จับเลย
เฮ้ย เฮ้ยเดลมอนนี่
มันเป็นอย่างนี้เหรอ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้อย่างนี้แล้วว่าอย่างนี้
ไม่
เพิ่มอีกนิ้วก็
ไม่รู้ว่าฟันแรงโดนท่านิ้วอ่ะเป็นโดเรมอนไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวัว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ตัดขาเหนื่อยสุดเลยว่ะ
คนขาขาดแม่งเต้นขนาดนี้เลย
เฮ้ยมันจะ
โอ้โห
โอ้ไอ้เหี้ย
อะไรนี่ก็ นี่คือรายการครัวอะไรอ่ะ วันนี้ผมแตกต่างจาก EP ก่อนๆ
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นตบมือกันแล้วเหรอ พักหลังนี้ตบมือหรือเฮกันตลอดนะ
ไม่ตีรันฟันแทงกันซะหน่อยวะ
เราเป็นเด็กดีกันบ้างเพราะว่าวันนี้เราจะมาร่วมมือกันทำจริงๆจะไม่แบ่งทีมเลยทั้งนั้นเราสังเกตว่าคลิปนี้ผมไม่มีอะไรบนโต๊ะเลยเพราะเราจะมาเสี่ยงดวงทำกับข้าวแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันครับผม กติกาคือน้องๆจะมีทั้ง3เมนูมาให้เราเรามาดูกันว่าเมนูแรกคืออะไรมีแค่ชื่อเมนูกับวัตถุดิบ ใครเคยดูมาสเตอร์เชฟมั่ง
ชื่อมันจะแปลกๆหน่อยนะ
ใช่ ฟอเรลล่าอะไรอย่างเงี้ย
ลงครัวเซอร์
เราต้องมาทำโดยที่ใช้จินตนาการร่วมกันว่าหน้าตาอาหารเนี้ยมันจะออกเป็นยังไงเราช่วยกันทำแล้วก็ไปดูท้ายคลิปว่าจะเหมือนของเขาหรือเปล่า วันนี้ผมใครที่เคยรู้จักอาหารมาเยอะต้องมาช่วยกันวันนี้เราห้ามเป็นศัตรูกันเราเป็นเพื่อนกัน มาแล้วลูกจ๋าชุดนักมวยที่น้องอยากได้ชุดนักมวยที่น้องอยากได้
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
อาชีพเมนูแรกชื่อเมนูว่าอะไรครับ
เมนูแรกนะครับชื่อว่ากุ้งแม่น้ำทอดพริกน้ำมันงา
โอเคกุ้งน้ำมันงาทอดพริกน้ำมันงา
กุ้งแม่น้ำทอดพริกน้ำมันงา
มาโอเคอันดับแรกเลยเอาแบบเอาวิธีทำตามปกตินะทำไงก่อนวะเหี้ยกุ้งน้ำมันงาต้องดูอะไรก่อน
เราทำกุ้งให้สุกทำเป็นซอสไหม
มันจะเชฟไปนะ
เอาแบบจัดจานสวยๆไหม
งั้นเราจะให้สปอนเป็นหัวหน้าทีมเราเลย
ได้
ทำอะไรวะไอ้เหี้ยบูธไอ้สัตว์ แบ่งจ่ายงาน
ให้กูเป็นหัวหน้าทีมจริงไหมเนี่ย
จ่ายงานกูดิ
เปิดมาก็ด่ากูแล้ว
นั่นในฝั่งกูแกะกุ้งให้
แกะกุ้ง
ต้องแกะไหมแกะแบบต้องเหลือหัวหรืออะไรไหม
เหลือหัว
แกะกุ้ง
เห็นไหมไอ้เหี้ยเหมือนจะทำไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูอยู่นี่เองกูอยู่นี่ไอ้มีวิธีผัด
โอเค ไป
เอาน้ำมันลง กระเทียม
กระเทียม
นี่ตี
โอเค
สับละเอียดสับละเอียด
สับหน่อย
มึงไม่ตีก่อนวะเอาไปตำน่ะตำในครกอ่ะ
ตำแล้วจบเลย
เฮ้ยกูว่ามันน่าจะต้องตำพริกไทยใส่ด้วย
อุ้ยบอกทีละอย่างบอกทีละอย่างบอกทีละอย่างเนี่ย
ไม่เป็นขั้นไม่
บอกทีละอย่างทีละอย่างที่นี่ห้องครัวมุ่นแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็นโรงแรม5 ดาวมุ่นแล้วเนี่ย
ตาเลย
ขอไปเช็คหน่อย
นั่งพูดทีละอย่างโอเคระหว่างที่ตำพริกไทยกับกระเทียมเขาเข้ากันครับไม่รู้ถูกหรือเปล่านะไม่รู้วิธีการทำจริงๆนะ
เฮ้ย
ครับหัวหน้าครับผมว่างครับทำอะไรดีครับ
ซอยผักชี
ซอยผักชีเราได้งานทำแล้ว
เฮ้ยรากผักชีเอาตำใส่กับกระเทียมไปด้วย
โอ้ยเราเสร็จอยู่แล้ว
มันยังไม่เสร็จหรอกมึงก็ตำรอไปก่อน
โอ้ยมาแล้วลูกจ๋าแล้วชุดกวายอยู่เนี่ยอยากได้
เครียดว่ะ
เฮ้ยเขามีขนอมาให้อ่ะ
อ๋อน้ำซุป
กินคู่น้ำซุปเหรอ รู้ได้ไงรู้ได้ไง
นี่ไงมันมีน้ำมาให้นี่ไง
อ๋อเออว่ะ
มีน้ำมาให้
แสดงว่ารากผักชีต้องใส่กับน้ำซุปด้วย
ใช่
ไอ้ควายเอ้ย
ไอ้รากผักชีใส่หมดแล้วไรไอ้เหี้ย
โอ้ย
ก็มึงบอกให้เขาใส่โวยวายอะไรเนี่ย
โอ้ยนิ้วซอยนิ้วก็ซอยอยู่
ไอ้เหลือ
น้ำซุปอันนี้เก็บไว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 ้โอ้ยมาแล้วลูกจ๋า
เก็บไว้
เย้ยไม่รู้ว่าไอเนี่ยมันรสชาติยังไงเนี่ยต้องชิมก่อนนะ
ก็น้ำมันงา
มันเป็นรสชาติยังไงใครเคยได้กินรสชาติ
น้ำมันงาไม่มีรสชาติแต่จะมีกลิ่นหอม มัน
แสดงว่าเอาใส่นี่แล้วก็นี้ได้
ใช่ป่ะ
ไม่ใช่แล้วแต่มึง
แล้วแต่มึงไปโอ้ยพี่โอ้โหสุดหล่อฉีดน้ำมันงามาเลย
แหมยี่ห้อดีออนซะด้วย
กินอย่างนี้คือแม่ค้าชอบ
ไอ้เหี้ย
เดินตลาดนั้นแม่ค้าชอบ
สาวติดอย่างเงี้ย
พี่เขาฉีดน้ำมันงาป่ะมึง
น้ำของเราใกล้จะเดือดแล้วครับน้ำซุปเรา
แล้วเดี๋ยวเตรียมผักชีโรยบนน้ำซุปหน่อย
กูว่าเราทำเองไม่รอดว่ะผมโทรเรียกเชฟแบบว่าเชฟจากญี่ปุ่นมาก่อนดีกว่า เฮ้ยอะไรกันโตก็จะมามาสิกิคัมมิดา
นี่ขนาดเป็นญี่ปุ่นเลยยังเนอ
สุซิกินาตา
ถ้วยถ้วยถ้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ชอบมาจากญี่ปุ่นเลย
กูอยู่ญี่ปุ่น
เชฟมาจากญี่ปุ่นเลยมาช่วยเราทำ
หมวกที่ไทยใส่หัวโพ้ไม่ได้ครับ
แต่ตอนนี้เดี๋ยวกูจะเทน้ำซุปแล้วนะ
ได้
น้ำซุปร้านอื่นอาจจะใส่ครับของเราออกเข้มข้นนิดนึง
ใช่ น้ำซุปเสร็จแล้ว
นี่น้ำซุปเสร็จดีใจขนาดนี้เลย
ไอ้เหี้ยแล้วนะ
เหมือนข้าวมันไก่
น้ำซุปข้นคักเลยอะ
ไอ้ต่อไอ้ต่อ
กระเทียมกระเทียม
เอ้านี่
กระเทียม
คิวแล้วคิวอู้แล้วอู้ใส่เองดีกว่าอู้ใส่เองดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดไม่อร่อยจะได้โทษอู้คนเดียวไง
เดี๋ยวมันร้อนเกิน
ขอหน่อยครับขอช้อนหน่อยครับ
ไฟต้องแรงหรือต้องอ่อนครับเชฟ
อ่อนอ่อน
นี่มันได้อยู่ไปกำลังดีกำลังดี
กินได้กินได้
โอเค
ไปเลยไปเลย
ไปแล้ว
เฮ้ยร้อนไหมอ่ะ
กุ้งมันสุกไว้
สุกไว้หมายถึงว่าจันทร์และศุกร์เลยเหรอไม่มีอังคารพุธเหรอ
ใช่อังคารพุธพฤหัสไม่มีเลยเพราะว่ามันไม่ว่าอะไรวะ
เฮ้ย
ไม่ได้ตัดแต่งหนวดเลยเหรอจริงหนวดมันต้องเลาะออกก่อนนะไม่งั้นมัน
เดี๋ยวรอสุกกับเชฟจัดการให้หน่อยนะ
นี่เขาไม่สั่ง
เขาไม่สั่งอะไรผมเลยเขาบอกให้ผมแกะ
เป็นหัวหน้าไง
อยากมีเรื่องว่ะเฮ้ยขอโทษครับเหี้ยมันสั่งเขาดิล้อหนวดล้อหนวดอย่างนี้มันกินได้ยังไง
เราจะปรุงรสหรือว่าเราทำน้ำซอสทีเดียว
ปรุงรสไปเลย
ใช่เปล่า
ทำน้ำซอสเท่ก่อนเว้ย
ทำเป็นไอ้เหี้ยบ้านนอกไอ้เหี้ยนี่มันอาหารฝรั่งไอ้เหี้ย
ต้องแยกส่วนนี้เขาเรียกว่า conventional
ทำไม่ยูโรดิ
ใช่
เอาไปซุปพิมพ์ต่ออีกอ่ะ
สีแดงอ่ะที่มันเปื่อยๆอ่ะ
มึงต้องเอามา convert ก่อนด้วย
ปกติแล้วเขาไม่ทำอย่างนี้เขาทำแบบบาลงปองแตงนะ
แต่มึงไม่ต้องห่วงตอนนี้กูกำลังแวนอยู่กูกำลังแวนอยู่
เสร็จแล้วเรามาเสร็จแล้วมาไนกี้ก่อน
เฮ้ยมันไนกี้เหรอมึงใส่ดิกี้ด้วยนะ
อ๋อใส่ไนกี้ด้วย
อาจารย์มาที่กูจะแรงเลอร์
เฮ้ยแรงเลอร์แรงเลอร์แรงเลอร์
มีของวางแบบพูม่านะ
ไอ้ป้องเลยเดี๋ยวมึงตัดด่วนแบบบาเลนเซียก้าด้วย
แล้วมึงอย่าลืมลาคอสนะมึง
ไม่ลืมหรอกเรื่องนี้
อันนี้จะเอากุ้งนะครับที่ผัดกับพริกไทยกระเทียมผัดอาผักชี ลงแล้วหุ้ยอันนี้ก็สวยแล้วนะ
สวยแล้วดีเลย
แค่นี้ก็สวยนะใส่พริกเผาไป
พริกเผาผัดกับกระเทียมเมื่อกี้เกลือเมื่อกี้
แล้วอันนี้ต้องปรุงรสอะไรปะ
ใส่น้ำตาลใส่น้ำปลาใส่น้ำมันงา
ใส่น้ำหน่อยปะไม่ต้องนะ
น้ำไม่ต้องแล้ว
ให้มันแบบว่าเหนียวๆใช่ไหม
ใส่น้ำเปล่าสักนิดนึงนะ
อันนี้ก็ได้ เฮ้ยอันนั้นมันน้ำลาย
มีน้ำเปล่าไหม
ใส่น้ำซุปไม่ได้นะ
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงอะออกมาเสียนิดแต่ว่าจริงใจอะ
โคตรดีอะ
พอแล้ว
ด้วยใส่น้ำตาลครับใส่น้ำตาล
กูว่าพริกเผาเยอะจัดอุ้ยน้ำตาลนะ
น้ำปลา
1 ช้อนโต๊ะน้ำปลา1 ช้อนโต๊ะหรือว่าตามที่คนชอบก็ได้นะ ระหว่างนี้เชฟแห้งเราได้
เชฟแห้งเหรอนะแห้งเหรอ ทำงานมาด้วยกันตั้งนานไม่รู้
ชื่อเชฟแห้งเราจัดจานได้เลย
อ่ะหัวหน้าเชฟครับคุณเป็นราดซอสครับจัดจานเลยครับ
อ๋อไม่คำๆไปเหรอที่มีคำๆไปเหรอ
ดูสวยงามว่ะ
อาหารแพงๆจริงๆคำๆอย่างนี้แหละเป็นออเดิร์ฟเป็นออเดิร์ฟเดี๋ยวขั้นตอนท้ายเราจะมาทอดกระเทียมกันแล้วก็โรยสุดท้ายเลยแล้วจบกับเมนูนี้แล้วจะมาดูกันว่าจะเหมือนกับที่เราคิดไว้หรือเปล่านะครับ
ได้แล้วได้แล้ว
มาสุดท้ายแล้วท้ายแล้ว
โอ้
เฮ้ย
ดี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 น่ากินน่ากินน่ากิน
ควรเป็นอย่างนี้แหละควรเป็นอย่างนี้แหละเสร็จแล้วครับผมเมนู
ยำสามกรอบนะ
กุ้งแม่น้ำทอดซอส
กุ้งแม่น้ำ
ทอดพริกน้ำมันงา
ทอดพริก
พูดสิ
กุ้งแม่น้ำทอดพริกน้ำมันงา
น่าจะเป็นอย่างนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูท้ายคลิปกันว่าเหมือนจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าเรายังเหลืออีก2เมนูโอเคไปดูกันอีก2เมนู เมนู2ชื่อว่าอะไรครับ
สปาเกตตี้ spicy with sausage ครับ
เฮ้ยอยากไหว
รอบนี้เป็นภาษาอังกฤษเลยเว้ย
สปาเกตตี้ spicy with sausage
with sausage คืออะไรเรื่องใส่คืออะไร
ไส้กรอก
ไส้กรอกคือไก่กรอบ
รู้เหรอ
รู้เนี่ยกูเห็นนะมันวาง
โอ้โห
เอา
อันนี้คือกูงงเลยกูไม่เคยทำสปาเกตตี้
ก็ไม่เคยหรอกรู้
แต่กูทำได้
ดูหน้ารู้แล้ว พูดเยอะ
เอางี้เราจะตั้งใครเป็นหัวหน้าเชฟในมื้อนี้
โอเคมาชี้พร้อมกัน 1 2 3
สบอลว่ะสบอลว่ะ
เอาตะบอลว่ะตะบอล
สบอลได้สาม
บอกว่ากูทำไม่เป็น
โว้ย
เสียง
โอ้โหพออยากได้ไปแล้วแล้วเป็นอีกไอ้เหี้ยคนเราไม่ทำสลับตำแหน่งไอ้เหี้ย
ติดอำนาจไงเฮีย
ติดอำนาจบ้าอำนาจ
ตอนแรกกูจะชี้พี่อู๊ดโอนตังค์ให้กู
ว้าย
ให้กูชี้เขา
มึงซื้อเสียงเลยเหรอ
เสียงด้วย
ฮะมาแล้วลูกจ๋าชุดนักมวยที่หนูอยากได้พอ อยากเป็นก็เป็นเอาไป พริกเก่งอยู่แล้วไอ้แห้งเรา
หัวหน้า
เชฟแห้ง
เคยดูใน TikTok เว้ยหั่นไส้กรอกเสร็จใช่ป่ะแล้วเส้นสปาเกตตี้เสียบเสียบเสียบแล้วค่อยมา
เฮ้ย
อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
เฮ้ย เก่งจริงว้ายไม่ได้คิดเหี้ยอะไรเลย ลูกทีมคิดอย่างเดียวมา
เอามาแทงเอามาแทง
เอามาทำเอง
หั่นไส้กรอกก่อนหั่นไส้กรอกก่อน
อ๋อลูกละอันอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อแล้วก็ให้มันก็ม้วน ตอนเสิร์ฟใช่ไหม เดี๋ยวสมัยหน้าอำเลือกพี่มิน ไม่เลือกแม่งแล้วจริงๆแล้วคนไม่ถนัดอะไม่ควรขึ้นมาเป็นผู้นำหรอก เขาถนัดอะไรต้มตำอะไรพวกนี้ไงนี่มาอาหารฝรั่งนี่มาขึ้นอยากจะพามสปาเกตตี้รู้จักหรือเปล่านี่แต่สปาเกตตี้ไปมาม่าเอานั้นเรียกมาม่ามาม่า
โอ้ยยัง search Google อยู่เลยมั้งน่ะ
เสียงไม่ออกจริง
ไม่รู้จะพูดอะไรเลย
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
มาแล้วลูกจ้าชุดนักบอล
ชุดนักมวยจัด สปาเกตตี้นี่มันมีความหมาย
สปาเกตตี้รู้แต่ get คืออะไร get
เข้าใจ
เข้าใจ
get ติก็คือแบบว่า
เข้าใจบ่
เข้าใจไหม
เออ
get ติ
get อยู่สปาเข้าใจบอ
get you มึงต้องบอกว่า get you
get you get you จ้า
สปาเกตติ get อยู่จ้า
ระหว่างนี้ครับผมที่ทำเสร็จไปก็คือเอาสปาเกตตี้ไส้กรอกเนี่ยเสียบเข้าหากันแล้ว
จะได้กินเป็นคำๆง่ายๆ
ถูกต้องแล้วก็เอาหอมนี่ซอยหอมซอยกระเทียมซอยพริกซอยทุกอย่างเลยก็โรยอย่างเงี้ยเหรอ
เอาไปผัดก่อนเอาไป
ผัดลวกเส้นเสร็จปุ๊บเอานี้ไปผัดก่อน
เฮ้ยเนี่ยโหระพาเนี่ย
ที่หลัง
นี่ไงใส่ไงไว้โรยเหรอ เอาไปผัดรวมกัน
โอ้แต่โหระพานี่ใบเล็กนะเนี่ยบ้านกูอย่างใหญ่เลยได้ไอ้ปุ๋ยกัญชายอู๊ดมา
โอ้ยเชี่ยแขนอ่อน
ปุ๋ยใส่ดินปุ๋ยใส่อะไรธรรมดาก็ได้เฮียปุ๋ยกัญชาไอ้สัตว์
เมื่อกี้แขนอ่อนแรงเลย
ระหว่างนี้รอน้ำเดือดแล้วก็รอซอยที่เสร็จปุ๊บเดี๋ยวมาเริ่มทำกัน ข้ามเลยก่อนมันใช้เวลาไหนหนึ่งน้ำเริ่มเดือดเดี๋ยวใส่นี่ไปก่อนเลยแล้วก็รออีกประมาณ15 นาที10 นาที
หัวหน้าไปไหนละ
ไปดูลี เรื่องไปดูดิ ดูบุรีเราใส่แล้วนะครับผมเดี๋ยวก็รออีกให้มันเส้นอ่อนอะไรอย่างเงี้ย
ก็เหมือนกันลวกเส้นปกติ
ใช่ใช่
แต่หัวหน้าสูบบุหรี่อีกอะ
หัวหน้าอย่าเพิ่งขอ
สูบบุหรี่อีกอะ
ยังไม่ซีดเลยเมื่อกี้เนี่ย
โอเคผมเดี๋ยวรอเวลาให้เส้นสุกแล้วก็เดี๋ยวมาผัดอันนี้กันมาดูว่าหน้าตาจะออกเป็นยังไงมันเป็นสปาเกตตี้ธรรมดาหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นตามชื่อเมนูหรือจะเหมือนกับที่เขาว่าไว้หรือเปล่านะครับโอเคไปรอเวลา
สุกแล้วสุกแล้ว
โอ้โห
ไส้กรอกแตก
ไส้กรอกแตกเลยอะ
เส้นหลุดออก
เฮ้ยอะไรของมึง
รีบไงไม่ครัวเป็นอย่างนี้แหละ
ด้วยคำสั่งโฮน่า
ครับ
ตบพวกมันทุกคน ไม่ใช่ไม่กูพูดผิดไอ้พวกมันทุกคนตบมือ
สั่งอะไรไม่ดี
เออ
สั่งอะไร
จบนี่
รอบจากของคนหน้าตบมันทุกคนกูตบดิ
พวกมึงทุกคนตบมัน
ไม่ทันแล้ว
ไม่ละเอียดอ่ะไม่ละเอียดอ่ะ
ไม่ทันแล้วฝาเอาออกมา
หัวหน้ายืนดูทำไมปล่อยให้ไส้กรอกแตกหัวหน้า
แตกหมดแล้วเนี่ยโอ้โหไม่ได้กินเป็นคำๆอย่างที่เขาว่า
ต้มนานเกินไปแล้วทำไมหัวหน้าไม่ห้ามมา
มัวดูบุหรี่เฮีย ยืนดูบุหรี่เฮียตัวหมดตัวต่อหมดตัวหมดตัวต่อหมดตัวต่อหมดตัวต่อ
เนี่ยดูดิพกตลอดเลยเนี่ยเห็นป่ะพกตลอดเลยเห็นไหม
เขามึงจะเปลี่ยนรูปไงให้มึงเลิกกันแล้ว มาได้หน่อยเอาหน้าสปอนใส่เลยคนเลิกกันหมด
เขียนว่าสูบบุหรี่แล้วเป็นรังแคเขียนว่าสูบบุหรี่แล้วเป็นรังแค จบคนเลิกหมดทั้งประเทศ
อะไรหน่อยก็ขายคู่ทันซิว
คนที่อะไรมึงเอาสินค้ามาคู่กันได้บุหรี่กับทันซิว
ต่อยอดไง
ต่อยอดแนวไหน
เขาแบบอเดียกัน
ต่อไปเอากระเทียมไปผัดกระเทียมกับหอม
หัวหน้าเราพวกที่เหลือทำอะไรเนี่ย
นี่ยืนกันไอ้เหี้ยเส้นเลือดขอดปะเนี่ย ไอ้ป้องยืนเส้นเลือดปูดแล้วเนี่ย
แล้วก็ผัดเข้าไปผัดเสร็จแล้วก็เราก็ใส่สปาเกตตี้
เอาผัดด้วยกัน
ปรุงรสที่หลังเหรอ
ด้วยกันแล้วก็ปรุงรสที่หลัง
มีเพลงกับสปาเกตตี้ไหม
สปาเกตตี้
จะละจีเธอจริงๆสปาเกตตี้ จะละจีเธอ ไอ้เหี้ยวะ
สปาเกตตี้ฉันละจีเธอจริงๆใส่นี่เลย
โอเคเฮ้ยขอดูหน่อยได้ไหม
ใส่ดิ
นี่จะต่อยโดนแขนกูอ่ะ
โดนจริงไอ้เหี้ยโดนจริง
เอาใส่
วืดก็ไม่วืด
เอาใส่ผัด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 
แล้วผัดให้เข้ากันนะ
ให้เข้ากัน
บอลปรุงเลยเปล่า
ปรุงเลย
แต่เส้นมันโอเคแล้วใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวแล้วนิ่มแล้ว
หัวหน้าเชฟครับ
ครับ
หันมาดูทางนี้สิครับโคตรว่างเลยครับ
มันเหลืออีกสองอย่างมันก็ไอ้เหี้ยว่างบ้างก็ได้ไอ้เหี้ยชิบหายอยากจะทำอะไรสักอย่าง
อะไรวะ
ว่างมันก็ได้เหี้ยอยากจะทำอะไรสักอย่าง
เรียกคำมั่วตัวไปหมด
อยากจะ
ให้กูมานั่งเปย์คิดกับพี่เราเอง
ต่อไปอันสุดท้ายใครอยากใส่ครับขอโทษใครอยากใส่
อยากใส่ไหม
สั่งเลยสั่งเลยสั่งเนี่ยเลือกใคร
เชฟแห้งครับ
เชฟแห้งเอาไป
คือเอาชื่อนี้ว่ะ
จะเสิร์ฟได้เลย
หอมจัด
เมนูจะมีชื่อว่า
สปาเกตตี้ อะไรจีเธอจริงๆไอ้เหี้ยเปลี่ยนชื่อเมนูให้เขาแล้ว
โอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าท้ายคลิปจะเหมือนหน้าตาอย่างที่เขาว่าหรือเปล่าไปดูเมนูต่อไป และนี่คือเมนูสุดท้ายนะครับผมของมาวางอยู่แล้วเยอะกว่า2อันที่แล้วเลย
แบบว่ามันคนละขั้วกันเลยกับสองอันเมื่อกี้
แม่เจ๊จี๊ดเทิงจริง
คือ <laughs> จี๊ดเลยคือเห็นแล้วจี๊ดเลย
อ้าวชื่อเมนูว่าอะไร
ข้าวผัดสเปนจัดจ้านสถานลิ้น
ข้าวผัดสเปนจัดจ้านสถานลิ้น
ต้องมีลิ้นไหมต้องเอาลิ้นใส่ไปด้วยไหม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเพิ่งไปดูมาเลเชฟมาเหมือนกันเขาใช้ไอ้นี่แหละผ่าครึ่งแล้วคว้าอะไรออกทำเป็นใส่ข้างในแทน
อ๋อ
อ๋อเอาไหม
อันดับแรกกูหาหัวหน้าก่อนดีกว่า
โหวตกันก่อน
เอาบวกกัน
จะได้ตัดสินใจได้เว้ย
แล้วชี้เหมือนเดิมไหม
เล็งอุ้ยก่อนไอ้เหี้ย
เออ
พี่มีนรอบนี้กลัวพี่มีน เก่ง
สาม
เฮ้ยเนี่ย
กูแอบอยู่ข้างหลังมึงแล้ว มึงยังแบบ
ก็คือหมู่บ้านนี้เขามาตีให้คุณเป็นอะไรคุณต้องฝึกฝนฝีมือดิ
งงตามที่กูคิดนะซอยกระเทียม อูซอยกระเทียมกับพริกเหมือนเดิมเลยไก่นี้ด้วย
เครื่องผัดเหมือนเดิม
เดิมเหมือนเมื่อกี้แล้วก็ผัดข้าวเหมือนข้าวผัดปกติเลยใส่หอยใส่กุ้งอันนี้ที่กูคิดนะ
แล้วพวกนี้
คิดว่าน่าจะเป็นน่าจะซอยใส่ว่ะให้มันเหมือนแต่งสีมันเฉยๆอะ
ผัดด้วยหวานนะ
ไม่มีคะแนนความสร้างสรรค์เลย
เฮียใครเขาเลือกมึงขึ้นมา
คือสบอนหัวหน้าเขาจะทำข้าวผัดทะเลเว้ย
ข้าวผัดทะเล
ไม่อาหารตามสั่งอ่ะ
สเปนอ่ะสเปน
นี่ไงมันก็มีพวกออริกาโน่มีซอสพริกศรีราชามี
ศรีราชาที่อยู่สเปนเหรอ
เขามีนี่มาให้ไงสองอันนี้ใช่ไหมแบ่งครึ่งแล้วก็ควักไปอย่างนี้นะแล้วก็ไอ้นี่มันหน้าตามไปทางฝรั่งคุณไปผัดผัดผัดแล้วก็อย่างนั้นเป็นอาหารธรรมดา
ไม่แต่กูว่ามันน่าจะเอาไปปรุงอาหารเป็นข้าวผัดไงมันไม่ได้เอาไว้แต่ง
ก็บอกว่ามันเป็นธรรมดาใครซื้อคุณนะเขาซื้อเนี่ยจานเนี้ย40 บาทถ้าทำอย่างผมเขาซื้อได้250
250เลยเหรองั้นทำอย่างมึง
พอไปกูปุ๊บแล้วเราบอกว่าคุณคิดเองนะ
โอเค
ผมให้คุณหมดเลยเนี่ย
ป้อนนี่คือป้อนให้ผมเลยใช่ไหม
ไม่ทำไงดีวะ
โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่
ไงดีวะ
เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้เป็นภาชนะเราผัดทุกอย่างให้หมดเอาข้าวผัดใส่อันนี้อันนึงเอากุ้งใส่อันนี้อันนึง
เฮ้ย
ต้องแยกกันเหรอแยกกันแล้วก็ชีสโรยหน้า
ฉลาดแล้วก็เสิร์ฟคู่เหรอ
เสิร์ฟคู่กัน
เฮ้ย
ความคิดสร้างสรรค์นี่แค่10 คะแนนเลย
เฮีย
ครับ
เจ๋ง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 
แม่งตอนมันไปพูดอ่ะมันก็ยืนอยู่นั่งอยู่เนี่ยมึงก็ยืนอยู่เนี่ยไม่ยินจริงอ่ะ
นี่แหละเขาเรียกว่าผู้นำที่มีคนเชื่อถืออยู่หลัง
ผมถามหน่อยแล้วอย่างเงี้ยต้องทำให้สุกก่อนไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องมันกินสดได้เลย
ช้อนคว้านแล้วก็เป็นฝาปิดแล้วเราพอเสิร์ฟนะเสิร์ฟปุ๊บเราเปิด
มาเสิร์ฟเหรอ
เราปิดปุ๊บเราเปิดปุ๊บเสิร์ฟ1,700จานเนี้ย
แพงจังวะขาวแล้วด้วย
ระหว่างนี้เดี๋ยวผมทำไทยนะไปรอ
นั่นแหละดีเบอร์มินนะครับเตรียมเครื่องผัด
เดี๋ยวผมรอผัดข้าว
อันนี้มันง่ายๆอยู่แล้ว
เดี๋ยวทำอันนี้สุกก่อนแล้วเดี๋ยวผัดข้าวกูถามหน่อยทำไมมึงใช้ช้อนสองอันน่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยยามากล
เฮ้ย
ใช่เวลานอนด้วยกันอย่ามากลคนอื่นนอนไม่ได้สัตว์
มาอันนี้แหละคือเราทำให้ออกมาหน้าตาดีที่สุดเลยนะครับทุกคนให้ทุกคนได้เห็นเลยว่าเฮ้ยแม่โอน่าทำงี้ด้วยเหรอวะ
เฮ้ยขอเอาจานนี้มาเลยขอจานมาสเตอร์มาเลย
เฮ้ยมาสเตอร์
จานมาสเตอร์
จานมาสเตอร์โอ้โห
ไง ไอ้สัตว์ตำถาดเนี่ย ส้มตำไทยอ่ะ
ไม่มีอีกแล้วเหรอ
นี่แหละมีแค่นี้แหละ เราบ้านๆแล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วหอม
เอาหอยใส่เลยเอาไปรวนเหรอเอาไปรวนๆให้มันสุกหน่อย
โอ้ย เอาให้หน้าแดกอะไรคุณเอาหน้าแดกเลย
เอากุ้งหน่อยกุ้งใส่เลย
เฮ้ยดูเหมือนเขาเรียกอะไรกุ้งถังปะวะ
ทะเลถัง
ถ้าพริกเผาคาร์เนชั่นหน่อยนะ
เอาไอ้เหี้ยใส่ไปสิ
เอารออะไรล่ะ
ไม่มันจะเป็นกุ้งถังหรือเปล่า
มันได้เหมือนกันรสชาติเหมือนกัน
หรือว่าเขาใส่ตอนข้าวผัดหรือเปล่า
ไอ้เมนูน่าทำอาจจะเอาจากฝรั่งมาก็ได้
ใส่
ใส่ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ
ข้าวโพดอะไรเงี้ยเอาไอ้เหี้ยแต่เขาไม่มีให้เราไง
วันนี้อันนี้พอแล้วเทใส่นู่นเลย
ใส่เลยฮะ
เอาเหรอใส่กระบวยเลยเหรอใส่เลย
เดี๋ยวเอาตรงเนี้ยแต่งนิดหน่อยแล้วก็เอามาโรยข้างๆจานให้มันดูว่าเป็นฝั่งนี้ฝั่งนี้ อันนี้เดี๋ยวก็ข้าวใส่นี่แล้วก็โรยเอาข้าวมาโปะๆนิดหน่อยนึง
แบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง
ก็เดี๋ยวอามขอไปแผนกจัด
เหี้ยกุ้งหัวหลุดว่ะไม่อะไรไม่อะไร
ว่าใช้น้ำมันเก่าได้เลย
ใช้อันนี้ได้เลย
วิอามโอ้โคตรเวอร์มึงจัดเวอร์มากอะ
มึงเก่งอ่ะ
พี่อาร์มเก่งว่ะแค่คนอย่างมึงน่าเป็นหัวหน้าทีมนะเว้ย
ไอ้เหี้ยนี่ใครโหวตกูดิเหี้ย
ใส่พริกเผาด้วย
เผายะ
ใส่ทุกอย่างอะไรพริกเผาน่ะ
ข้าวผัดยังจะใส่พริกเผา
ใส่เยอะขนาดน้ำมันงาครับน้ำมันงาใส่เลยเหรอ
สไปใส่น้ำมันงาด้วยเหรอ
ใส่เยอะด้วยแล้วไม่ใส่ข้าวเหรอ
เออข้าวใส่เมื่อไหร่
เดี๋ยวดิใจเย็นได้ป่ะ
ได้ครับ
ไปเป็นหัวหน้าแทนเลยไป
ไม่อยากเป็นหรอกแค่
ไม่อยากเป็นแล้วหรอก
ไม่อยากเป็นหรอก
ใส่น้ำสักหน่อยไหม
กูชอบจริงประเทศเนี้ย
ทำไมต้องเป็นข้าวญี่ปุ่นวะไม่เข้าใจทำไมเขาชื่อสเปนอ่ะ
คนสเปนกินข้าวญี่ปุ่นกันเหรอ
สเปนมันก็มีข้าวสเปนนะเว้ย
ใช่ข้าวสเปนอ่ะ
ข้าวญี่ปุ่นแต่วิธีการทำสเปน
แต่คนทำในไทย
ใส่ซอสพริกศรีราชา
เฮ้ย
ข้าวใส่แค่นี้เหรอ
แค่นี้
พอแล้ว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 
ซอสไข่นิดนึงครับ
ใส่มันไม่ใช่เหรอ
ยัง
พริกเผาป่ะ
ใส่เมื่อกี้เองนะ
ใส่ซอสฝาเขียวหน่อยเพิ่มปรุงรสนะครับ
ไม่ได้ข่าวว่าข้าวผัดสเปนนี่มีเพลงไงนี่
เพลงอะไร
ที่หัวหน้าบอกอะข้าวผัดสเปนอะ
สเปนนัลลี่
ดีเลย
นี่ร้องเพลงนี่ร้องเพลง
ดังแล้ว
เรื่องสเปนนัลลี่ให้สลับมันตรงกัน
หาสระอีไว้ก่อน
สเปนนัลลี่นะจีเจอจริงโอเคแล้วยัง
ได้แล้วเนี่ย
วิเราทำอะไรก็อร่อยว่ากเหมือนสมัยก่อนนะยี่อ้วกแต่กูแดก
ก็มาตามวิธีเขาไงเขาใส่น้ำเยอะไงเขาใส่เต็มถังไง
ผมบอกแล้วโคตรเหี้ยหมาไม่แดก
แต่ถ้าตอนผัดกินแล้วมึงโรยชีสไปเลยตอนผัดเหรอวะข้าวมันก็จะเหนียวเหนียวข้น
ใช่
เอาใหม่ไหมใหม่ไหม
ไม่เราไปอบโรยนี่แล้วก็เอาแค่อันนี้ไปอบโรยใช่ไหม
กุ้งไม่
ฝาปิด
กุ้งมันไม่เอา
ฝาปิด
นี่
มึงเอาสายปิดอ่ะ
เฮ้ยทุกคนมาดูอะไรหนึ่งสอง
มาแล้ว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 ระวัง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 
เฮ้ยระวังนะระวังเปื่อยนะบอล
เฮ้ยไม่เอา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 
แต่ที่จบไปนะ
เจ๋ง
จัดจ้านทานลิ้นอ่ะพริกแห้งเลย
อุ้ยจัดจัดเลยจัดจริงๆอ่ะ
แก้มเหมือนแหนมเนืองเลยเฮีย
แก้มเป็นแหนมเนืองเลยเฮ้ย
สวยครับ
เสร็จแล้วครับโอเคเราเสร็จถามเมนูแล้วเดี๋ยวจะไปดูกันว่าที่เราทำกันมาเนี่ยเหมือนตรงปกหรือเปล่า หรือว่าใกล้เคียงหรือว่าถูกต้องหรือเปล่า
ว่าเป๊ะเป๊ะทุกวัน
เรามาอ่านพี่ทำก่อนด้วยว่าใส่อะไรบ้างอะไรเงี้ย
โอเคไปดูกัน โอเคผมทั้งโต๊ะที่อยู่บนโต๊ะเราอันนี้ก็คือทั้ง3เมนูที่เราเพิ่งทำกันมาด้วยจินตนาการของเราเอง
ล้วนๆเลย
มีแค่วัตถุดิบเฉยๆแล้วก็มีแค่ชื่อมาดูเมนูแรกกันเลยไหม อันนี้ชื่อเมนูว่า
กุ้งแม่น้ำทอดพริกน้ำมันงา
โอเค
อันนี้วัตถุดิบค่ะ
เราต้อง
ดูรูปก่อน
ขอดูรูปก่อนนะ
มาโอเคนะครับนี่คือรูปของเมนูนี้1 2 3
เฮ้ย
เฮ้ยใกล้เคียงเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใกล้เคียง
โอ้แต่เขากุ้งตัวเดียวเราล่อไปหูสี่ห้าตัว
ตัวใหญ่ไง
มึงอย่าลืมดิเราหลายคนไง
จากเชฟแคทเธอรีนบุญยสิงห์
แคทเธอรีนบุญยสิงห์นี่เมนูของเขาเลยนะครับกินคู่กับข้าวน้ำซุปเหมือนเด้แต่ว่าใบเราเยอะไปหน่อย
เฮ้ยแต่กูว่าเหมือน
เหมือน
โอเค
ไม่
เหมือนนะ
โต๊ะเขาขาวโต๊ะเราดำ
โอ้โห
เสียดายจังเลยว่ะ
ไม่พลาดครั้งใหญ่เลยพลาดครั้งใหญ่ที่ฟังมึงเนี่ยเอาหน้าตากูว่าเหมือนนะ
เหมือน
หน้าตากูให้เต็ม10กูให้8เลย
โอเคมาดูวิธีการทำของเขา
วิธีการทำนะใส่น้ำมันลงในกระทะตั้งเตาให้ร้อนปกติแล้วนำกุ้งลงไปทอด
เฮ้ย
เราเอากุ้งลงไปทอดก่อน หลังจากนั้นปิดไฟเตาก่อนจะใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยโขลกเราใส่พร้อมกุ้ง
ใส่พร้อมมันเลย
เขาแยก
ใส่ผักชีกระเทียมพริกไทยโขลกน้ำปลาและน้ำตาลทรายลงไปแล้วก็เปิดไฟอีกครั้งแล้วคลุกเครื่องปรุงให้เข้ากันให้เข้ากับน้ำมันกุ้งที่ทอดไว้ตอนแรก
คือเราปรุงไปเลย
แยกกัน
เราปรุงมั่ว
เฮ้ย
แต่ก็ใกล้เคียง
ใกล้เคียงเหมือนกัน
ไม่แตกต่างเพราะว่าเราก็ทอดเสร็จปุ๊บเราเอากุ้งออกแต่เราทิ้งพริกไทยไว้กระเทียมพริกไทยไว้ เสร็จปุ๊บให้ใส่น้ำมันพริกเสฉวนก็คือพริกเผาแหละและน้ำมันงาลงไปเปิดไฟแล้วคลุกทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบ เห็นไหม
ถูกโอเค
เสร็จปุ๊บก็เอามาราดลงในกุ้ง
มาชิมกันดีกว่าถือว่าความใกล้เคียงอาร์มตีให้เลยประมาณ7เราทำถูกต้องนะ7โอเคมาชิมกัน
อันนี้เป็นเชฟที่อยู่ในรายการมาสเตอร์เชฟเลยนะคะ
อุ้ยแทงกูเคยดูดิ
แต่ว่าอาหารทั้งหมดนี้คือมาจากมาสเตอร์เชฟหมดเลย
อร่อยนะชอบอร่อยนะชอบมากยอดเยี่ยมมากอร่อยนะ
ดี
กินกับน้ำซุป
โอ้โหลืม
เฮ้ยอร่อยว่ะ
กลมกล่อมเลย
เฮ้ยอร่อยอร่อยไอ้เหี้ยสำเร็จว่ะ
ไอ้เหี้ยเมนูนี้อร่อยเลยเก่งเก่ง
ง่ายด้วยวัตถุดิบนิดเดียวเอง
มาเมนูที่สองครับผมเมนูสปาเกตตี้อะไร
สปาเกตตี้ spicy with sausage อันนี้นะคะเป็นของเชฟธนาธนมนมโหสธานันท์พ่อครัวใหญ่ของร้าน
จระเข้เธอ
The Garden Eatery จังหวัดนครปฐมค่ะ
โอ้โหขนลุกเลยแค่นามสกุล
ถ้าเราทำผิดนี่ยกมือไหว้เลย
โอเคมาดูหน้าตาดีกว่า 1 2 3ปึ้ม เฮ้ย
เฮ้ยใกล้เคียง
อุ้ยเหมือนเลย
ใกล้เคียงใกล้เคียง
แค่ขนาดประมาณไม่ได้ปริมาณไม่เท่ากันแต่เขาไม่ได้ไปจิ้มลงไป
ใช่ เขาอาจจะแต่งให้มันม้วนๆม้วนอะไรอย่างเงี้ยไง
ไม่แต่เราจิ้มเอาเท่
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็เคียงนะ
เผลอๆเราดีกว่าเพราะเรามีเพลง
เฮ้ย
จริง
สปาเกตตี้ เจอจีเจอจริง
ของเราดีกว่าเยอะ
ต้มเส้นสปาเกตตี้ในน้ำเดือด
โอ้
ตั้งกระทะให้ร้อน ใส่น้ำมันมะกอกลงไปใส่พริกใส่กระเทียมใส่หอมหัวใหญ่ผัดจนมีกลิ่นหอม
มาทำ
นำไส้กรอกใส่ลงไปแล้วนำเส้นสปาเกตตี้ที่เตรียมไว้ลงไปพร้อมกัน
อ๋อไม่เป็นไรเหมือนกันเหมือนกัน
หลังจากนั้นปรุงรสด้วยน้ำมันหอยและซอสปรุงรสที่เตรียมไว้คลุกเคล้าให้ทั่วคลุกเคล้าให้ทั่วเสร็จใส่ใบโหระพาเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ
เป๊ะไม่คือแบบไม่ต้องมีน้ำตาลอะไรอย่างที่เราแบบ
ไม่คือเราทำถูกต้องเป๊ะเลย
ใช่ใช่ขอบคุณเชฟด้วยนะครับมาชิมกัน
เชฟนาตักเผื่อด้วย อร่อยแต่เส้นเหมือนแต่ว่าเส้นนึงเส้นเราตึงนะแต่อร่อยนะ
อร่อย
อร่อย
นี่เราเก่งกันจังเลยเว้ยนี่เก่งไงเราสุดยอดเลยว่ะมาร้องเพลงนี้ดังๆกันไหม
เออ
เอาไปเลยสิ อะไรคิดเลยจริง
ดังโอ้ยดัง
เฮ้ยก้าวอีกแล้วอร่อยอีกแล้วอร่อยอร่อยมาโอเคต่อไปเมนูสุดท้ายครับตั้งใจทำหน้าตาแบบกูไม่เหมือนเราเพราะเราเขียนเอง
อันเนี้ยกูว่าแล้วยากอยู่แล้ว
ใช่ชื่อเมนูอะไรนะ
เมนูสุดท้ายชื่อเมนูว่าข้าวผัดสเปนจัดจ้านสถานลิ้น
ข้าวผัดสเปนจัดจ้านสถานลิ้น
บอกก่อนนะคะว่าเมนูนี้เป็นของเชฟเอียน
โอ้โหไม่เหมือนเลยครับ
ผมเป็นเพื่อนเล่นคุณเหรอ
เปล่าครับเชฟก่อนอื่นก่อนดูขอโทษครับเชฟขอโทษครับ
ผมดูเชฟจนทุกวันนะครับผม
อาจจะไม่เหมือนครับแต่ผมคิดกันเอง
แต่ว่ามีเชฟเป็นไอดอล
โอเคโอเคเดี๋ยวดูนะหน้าตาเหมือนหรือเปล่า1 2 3
โอ้โหเขาใส่รวมกันว่าเชฟยิ้มหน้าแย่ๆเนี่ยแบบเห็นเมนูอาหารเราไง
อ๋อเขาผัดลงไปทั้งชีสเลย
ว่ะ
ผัดหมดเลยก็บอกแล้วให้ทำอย่างนี้ไม่เชื่อ
หัวหน้าเขา
ที่หัวหน้าคิดมา
น่าจะซอยใส่ว่ะให้มันเหมือนแต่งสีมันเฉยๆอ่ะผัดด้วยหวานนะ
ไม่มีคะแนนความสร้างสรรค์เลย
ใช่
เฮ้ยวิธีทำก่อนไหม
วิธีทำเตรียมน้ำสต๊อกไว้
นี่
ใส่กระเทียมหอมใหญ่พริกหยวกลงในน้ำมันในกระทะ
นี่ของเมนูนี้ รู้มันทำนี้อะไรล่ะ
ใช้ด้วยกันได้ใช้ด้วยกันได้
เอากระเทียมหอมใหญ่พริกหยวกใส่น้ำมันแล้วก็ผัดในกระทะ
พลาดแรกเลย
แล้วก็ตามด้วยเกลือพริกไทย
ไม่ถูกเลยคนละเอาคนละอย่างเลย
แล้วก็ใส่ข้าวญี่ปุ่นใบไทม์แล้วใส่น้ำซุปลงไปในกระทะให้ข้าวค่อยดูดน้ำจนเข้าเนื้อ
ยาก
ใส่ซอสศรีราชาผัดให้เข้ากับข้าว
เฮ้ยถูก
นำกุ้งปอกเปลือกผ่าหลังปลาหมึกแล้วหอยแมงภู่ไปวางบนข้าวโรยด้วยชีสนำเข้าเตาอบ10 นาที
เราโอบ
ใช่
เราแยกออกมา
ก็เสร็จแล้ว
โอเค
จริงๆทำง่ายมากเลยนะ
ใช่เราไปทำให้มันยากเกินแต่ผมคงได้คะแนนจากเชฟก็คือความคิดต่างๆของผมนะครับ
ขอคะแนน
พากันเปื้อนนะครับ
ขอ
เลยครับมาชิมกันเฮียน่ากินจังวะ
เฮ้ยช่วยด้วยเฮ้ย
โกงอ่ะพี่โกงอ่ะ
เฮ้ยเอาเชฟมาไว้ไม่ได้วะเฮีย
ไอ้เหี้ยก็อร่อย
อร่อย
อร่อยอีกแล้วอร่อยมาก
จริงเหรอ
อร่อยจริง
นึกว่าจะเลี่ยนตอนแรก
ใช่อร่อยจริงอ่ะเป็นโคตรยอดเยี่ยมอ่ะ
โอเคพูดพร้อมกันเลยไหมให้คะแนนเลยไหมเต็ม 10 1 2 3 10เป็นเมนูเลือกที่ได้10ทุกคนอร่อยมากหน้าตาไม่เหมือนแต่รสชาติว่าใช่
ไม่แปลกใจเลยทำไมเขาถึงเป็นเชฟกัน
ใช่
ที่ขนาดทำไม่เหมือนนะไอ้เหี้ย
เราแค่เอาวัตถุดิบที่เขาบอกมา
ยังอร่อยขนาดเนี้ย
แล้วของเชฟจะอร่อยขนาดไหน
ไอ้ที่สั่งเชฟอยู่ไหมเชฟเอียนมีเปิดไหม
โอ้โหเขาคงมีเวลาทำแก๊ปให้มึงหรอก
มีแต่นั่นแหละร้านพี่ฮิต
โอเคขอบคุณมากๆที่ดูจนจบคลิปนี้นะครับผมหวังว่าทุกคนจะสนุกสนานกันตลอดไปนะครับผมชอบคลิปนี้ไลค์แชร์ให้โอน่าเลยครับผมเสื้อสวยที่หน้าช็อปเรามีช่องทางติดตามพวกเราก็ขึ้นให้ดูนี่เลยเราวันนี้โอน่าขอลาไปก่อนติดตามใหม่คลิปหน้าครับผม
ครับ
ชีพมึงอ่ะเป็นคนจัดเตรียมต้องได้กิน
ต้องชิม
ชีพเอานี่ก่อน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 
อุ้ย
ไอ้ที่เอางี้เลยเหรอเอางี้เลยเหรอไอ้เหี้ย
เชฟเย็นให้ความคิดสร้างสรรค์
โอ้โหมันจะแดกแล้วเข้าไปแล้ว
ไง
โอ้ยตบโต๊ะเลยเหรอตบโต๊ะหันมองนู่นเขามองมองอันนี้มอง เดี๋ยวอร่อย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 โอเคสวยงาม
สปาเกตตี้ ฉันคิดเธอจริงๆสปาเกตตี้
เย้
ฉันละคิดเธอจริงๆไงอร่อยเห็นไหมเต้นนะ